วิธีเบรกความคิดถึงนะคะ หลายๆคนอาจจะเพิ่งจบความสัมพันธ์กับคนรักไปนะคะ อาจจะยัง คิดถึงเขาอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นพี่ปิงมีวิธีเบรกความคิดถึงมาฝากกันค่ะ วิธีแรกนะคะก็ต้องยอมรับก่อนนะคะ ว่าตอนนี้คิดถึงเขานะคะ มันอาจจะเป็นช่วงเวลาใหม่ ๆ ที่กำลังคิดถึงเขาอยู่นะคะ ก็อาจจะยอมรับกับตัวเองว่าเขาไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้ว เขาไปแล้ว เราไม่ใช่ความสุขของเขาอีกต่อไปแล้ว สิ่งต่างๆ เหล่านี้จะตอกย้ำให้เรายอมรับความจริงได้นะคะ เรายอมรับความจริงได้ เราก็จะคลายทุกข์คลายกังวลได้ ข้อที่2นะคะนั่นก็คือวิธีกำจัดความคิดถึงนั่นเอง เราก็จะมากำจัดนะคะสิ่งต่างๆ ที่มันฝังอยู่ในความทรงจำของเรา สิ่งแรกที่ต้องทำนั่นก็คือย้ายมุมห้องนะคะ จัดสถานที่ใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ อันไหนที่เขาเคยนั่งอยู่ตรงนี้กินขนมตรงนี้เขาเคยนั่งอ่านหนังสือตรงนี้ หรือเขาเคยนอนตรงนี้ สิ่งต่างๆ ที่มันเป็นรอยเดิมของเขานะคะ เปลี่ยนใหม่ให้หมดเลยนะคะ เราก็จะได้ไม่เหลือร่องรอยของเขาอยู่ภายในรอบตัวเรา และเราก็จะได้มุมห้องใหม่ๆ สถานที่ใหม่ ๆ เข้ามาด้วยนะคะ วิธีที่ 3 ก็คือการย้ายโฟกัสนั่นเองนะคะทุกคนเราเพิ่งเลิกกันใหม่ ๆ เราก็จะโฟกัสแต่ความเจ็บปวดของเราโฟกัสแต่เขาเมื่อไหร่ มันจะหายหรือเขาจะกลับมาไหมอะไรแล้วแต่นะคะ สิ่งต่างๆที่มันวนอยู่ในหัวของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเราว่างเกินไปหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นเราหาอะไรทำค่ะนะ คนที่ชอบเรียนรู้ก็อาจจะไปลงคอร์สเรียนไปสัมมนาหรือว่าไปเจอเพื่อนใหม่ ๆ บ้างนะคะ เราอาจจะไม่ต้องมานั่งคิดถึงแต่เขาแล้วก็คิดถึงแต่เรื่องเดิมๆนะคะ หรือว่ากลับบ้านบ้างไปหาพ่อแม่นะคะ ไปพบญาติพี่น้อง หรือทำงานอดิเรกใหม่ๆ ไปออกกำลังกาย หรือว่าไปเที่ยวต่างจังหวัดนั่นเองนะคะ หาทำอะไรก็ได้ให้ตัวเองดูยุ่งๆเข้าไว้นะคะ ได้โฟกัสไปเราจะได้ไม่ต้องคิดถึงเขาบ่อยๆ แล้วก็วันหนึ่งคุณอาจจะรู้ตัวมาอีกทีคุณอาจจะลืมเขาไปแล้วก็ได้